สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ช่องที่คุณต้องร้องว่าทำไมไม่พากเอง เฮ้าเฉินตอนที่5ทดสอบอัศวิน5 5 5 5 5 หืม หลงเฮ้าเฉินค่อยๆฟื้นสติขึ้น จากนั้นเขาก็กระพริบตาหลายๆครั้งด้วยขนตาที่แม้แต่หญิงสาวก็ยังอิจฉาในความสวยงาม จากนั้นเขาก็ค่อยๆกลับมามีความรู้สึกเป็นปกติอีกครั้ง เขาพลิกตัวและลุกขึ้นมานั่งอยู่บนพื้นดินและพูดกับตัวเองข้ายังไม่ตายหรือเนี่ยเมื่อมองไปตามร่างกายของเขาแต่มันก็ไม่ได้ช่วยในการบ่งบอกแต่ประการใดแต่ว่ากลับทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก รอบๆตัวของเขาล้วนตกอยู่ในความเงียบในป่าแห่งนี้เสียงเดียวที่มีอยู่ก็คือเสียงขับขานของเหล่านกน้อย หลงเฮ้าเฉินก้มศีรษะของเขาลงและทำการเก็บสมุนไพรป่าของเขาจากนั้นก็ทำการนวดขมับของตนเองด้วยความงวยงง หรือว่าข้าเผลอหลับแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงความฝันกันแน่เนี่ย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เขาอุทานเมื่อสังเกตเห็นแหวนบนนิ้วมือมันเป็นแหวนสีฟ้าที่เป็นมันเงาแต่ว่าไม่สามารถบ่งบอกได้ว่ามันทำจากวัสดุอะไรจึงทำให้มันสามารถเปล่งประกายได้ถึงเพียงนี้บางทีอาจจะเป็นการเคลือบเงาเบาอย่างหรือว่าเป็นตัวหยกที่ทำให้เงาก็เป็นได้แหวนวงนี้มีการตกแต่งด้วยทองและอัญมณีขนาดเท่าเมล็ดข้าวอยู่ซึ่งอัญมณีล้ำค่านี้ได้ถูกฝังอยู่ในแหวน แต่พอได้นำมือไปสัมผัสกลับให้ความรู้สึกที่ราบเรียบบนผิวของแหวน ด้านในของตัวแหวนเป็นทองคำเต็มพื้นที่เมื่อทำการกดด้วยนิ้วของเขามันดูเหมือนว่าจะมีบางส่วนที่ติดออกมาด้วยทำให้เขารู้สึกแปลกๆหลงเฮ้าเฉินจ้องมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเขาทั้งหมดเขารู้ทันทีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ล้วนแต่เป็นความจริงทั้งหมดแต่ว่าในจิตใจของเขานั้นยังคงสับสนและเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กหญิงตัวน้อยที่พูดไม่ได้กับชายชุดขาวมันเป็นอย่างไรกันแน่ยิ่งกว่านั้นชายชุดขาวทำอย่างไรกับกลุ่มชายนักล่าพวกนี้ทำไมคนเหล่านี้ถึงหายไปหมดและใครเป็นเจ้าของแหวนวงนี้ สำหรับเด็กอายุเพียง9ปีอย่างหลงเฮ้าเฉินปัญหาเหล่านี้ดูจะซับซ้อนเกินไปและเขาไม่มีทางที่จะสามารถหาคำตอบเหล่านี้ได้เลย เขาลุกขึ้นยืนและเดินไปยังบริเวณที่กลุ่มนักล่าหายไปจากนั้นเขาก็ได้พบเห็นสิ่งที่ผิดปกติได้โดยทันที หลังจากเดินไปไม่กี่ก้าวสิ่งที่หลงเฮ้าเฉินเห็นก็คือจากเดิมหญ้าบริเวณนี้จะมีสีเขียวแต่ว่าบริเวณที่กลุ่มนักล่าหายไปหญ้าสีเขียวทั้งหมดกลับหายไปเหลือเพียงพื้นดินที่ดูแห้งแล้ง และเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่หญ้าสีเขียวด้านนอกสุดมีร่องรอยไม่สีดำเหลืออยู่และด้านในก็มีหญ้าสีเขียวเข้มที่มีลักษณะแบบเดียวกันด้วย เอาละข้าต้องหยุดคิดเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าข้าต้องรีบกลับบ้านไปทำซุปสมุนไพรให้ท่านแม่หลงเฮ้าเฉินทำการตรวจที่กระเป๋าเสื้อพบว่าน้ำยาธาตุพื้นฐานสำหรับฝึกพลังก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงหยิบดาบไม้ที่ด้านข้างขึ้นมาและเตรียมตัวกลับบ้าน อย่างไรก็ตามเขาหยุดชะงักทันทีเมื่อรู้สึกว่าบางอย่างนั้นไม่ถูกต้องเมื่อเขาหยิบดาบไม้ขึ้นมาเพราะว่าเขารู้สึกแปลกไปทำไมดาบไม้ที่ถืออยู่เหมือนจะเบาลงจนแทบจะรู้สึกเหมือนถือขนนกอยู่เลย แท้ที่จริงแล้วดาบไม้ในมือของเขาไม่ได้มีอะไรเหมือนกับที่อัศวินที่แท้จริงใช้เลยมันมีน้ำหนักเบาที่คล้ายกันแต่ว่าไม่ได้ทำจากวัตถุดิบเดียวกันสำหรับดาบไม้ในมือนี้มันทำจากไม้เนื้อแข็งที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.5 ถึง 4 กิโลกรัมแต่เขาจำความรู้สึกตลอดเดือนล่าสุดที่เขาฝึกฝนมาได้เปรียบเทียบกับครั้งแรกที่เขาได้เข้ามาเริ่มฝึกยังวิหารโอดินได้ ทำไมดาบไม้ถึงได้เบาลงมันไม่ถูกต้อง ในเมื่อลักษณะของดาบไม้ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปเลยมันเป็นไปได้ทางเดียวก็คือความแข็งแกร่งของข้าเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเนี่ย เมื่อเขาคิดได้ดังนี้หลงเฮ้าเฉินจึงใช้มือทั้งสองหยิบดาบขึ้นมาและทำการฟันไปที่ด้านหน้าของเขาอย่างรุนแรงเสียงของดาบไม้ที่เคลื่อนที่ดังขึ้นโดยทันทีที่เขาฟาดออกไปด้วยพลังของดาบนั้นรุนแรงมากแต่ว่ามือของเขายังคงความรู้สึกที่มั่นคงเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากลองกระโดดอยู่หลายครั้งเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาก็เบาลงเช่นเดียวกันกับดาบไม้ สิ่งนี้คือความรู้สึกของความแข็งแกร่งที่มาจากระดับพลังวิญญาณที่มากกว่า 20 ใช่ไหมเนี่ย เขาคิดในใจจู่ๆหลงเฮ้าเฉินก็นึกถึงใบหน้าของเด็กหญิงตัวน้อยที่ดูดื้อขึ้นมา เป็นเจ้าใช่ไหมที่มองสิ่งเหล่านี้ให้กับข้า ในวันพรุ่งนี้ข้าจะต้องไปทำการทดสอบระดับพลังวิญญาณอีกครั้งที่ห้องโถงของวิหารอย่างไรก็ตามข้าต้องลองเดิมพันดูกับท่อนไม้ที่ใช้วัดระดับพลังดูอีกสักครั้ง ภายในใจของเด็กน้อยนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยถึงแม้ว่าวันนี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นและผ่านไปมากมาย หลังจากนี้สิ่งที่หลงเฮ้าเฉินจะต้องทำจริงๆก็มีเพียงนำน้ำยาธาตุสำหรับฝึกพลังไปให้แม่ของเขาดื่มเพียงเท่านั้นเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเด็กหญิงตัวน้อยที่เขาได้พบแต่ว่าเขาก็ทำได้เพียงแค่อธิษฐานให้เธอปลอดภัยเพียงเท่านั้น ที่ลานขนาดเล็กขนาดเท่าห้องสองห้องคลุมด้วยหลังคามุงจากมีชั้นวางเถาองุ่นและผักบางชนิดภายใต้แสงตะวันที่นี่คือบ้านของหลงเฮ้าเฉินนั่นเอง ท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว ประตูของกระท่อมมุงจากได้ถูกเปิดออกและมีหญิงสาวชาวไร่เดินออกมาหลงเฮ้าเฉินจ้องมองที่ลักษณะภายนอกของเธอและรีบวิ่งเข้าไปหาเธอโดยทันทีพร้อมรอยยิ้ม หญิงคนนี้คือป่ายย้วยซึ่งเป็นแม่ของหลงเฮ้าเฉินนั่นเองลักษณะหน้าตาของหลงเฮ้าเฉินก็มีส่วนที่คล้ายกับเธอราวกับว่าถอดแบบออกมาจากพิมพ์เดียวกันแม้ว่าเธอจะแต่งตัวอย่างง่ายๆธรรมดาและภายใต้ความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าเธอยังคงมีลักษณะที่สวยงามสามารถทำให้คนทั่วไปตกตะลึงเมื่อได้พบเห็นสิ่งเดียวที่อาจจะแตกต่างจากหลงเฮ้าเฉินก็คือสีของดวงตาเพราะสีดวงตาของป่ายย้วยสีดำ แต่คงหลงเฮ้าเฉินเป็นสีน้ำเงินเข้า แต่เพราะได้สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่สวยงามทำให้ไม่รู้เลยว่าทั้งสองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากอย่างไร เสื้อผ้าที่สวยงามเหล่านี้ไปยุ้ยเป็นคนจัดการเรื่องการแต่งตัวให้ลูกชายของเธอแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดแต่ปัญหาเหล่านี้ยังคงได้รับการแก้ไขเพราะว่าลูกชายก็เป็นสิ่งเดียวที่มีค่าในชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอ ในอดีตเมื่อพวกเขามายังเมืองโอดินภายใต้ข้อตกลงเธอจะต้องถูกส่งไปอยู่ในมุมที่ห่างไกลออกไปจากตัวเมืองและต้องทำงานซักผ้าเป็นงานประจำซึ่งรายได้ที่ได้รับนั้นบางทีแทบจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในบ้านของเธอด้วยซ้ำ เฉินเฉินเจ้ากลับมาแล้ว การทดสอบในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างไปยุ้ยรู้สึกมีความสุขเปี่ยมล้นที่ได้วิ่งไปที่ลูกชายของเธอและดึงเขาเข้ามาในอ้อมกอดของเธอ เธออุ้มเขาขึ้นมา หลงเฮ้าเฉินอายุ9 ปี เด็กที่เธออุ้มท้องมาได้เติบโตขึ้นถึงเพียงนี้แล้ว เมื่อได้สัมผัสกลิ่นหอมอันนุ่มนวลและบริสุทธิ์จากแม่ของเขาหลงเฮ้าเฉินรู้สึกปิติยินดีและตอบไปว่าท่านแม่ข้าทำได้แล้ว ไปยุ้ยยิ้มหวานข้ารู้อยู่แล้วว่าเฉินเฉินเป็นคนที่มีความสามารถเอาละ เจ้าไปอาบน้ำให้ไวเลยเดี๋ยวแม่จะทำอาหารกลางวันให้เอง หลงเฮ้าเฉินกระโดดออกมาจากอ้อมอกของแม่เขาให้ข้าเป็นคนเตรียมอาหารให้ดีกว่าข้าได้เก็บสมุนไพรป่าและก็จะทำซุปให้ท่านแม่ดื่มด้วย เมื่อกล่าวจบเขาก็เดินตรงไปยังกระท่อมที่มุงจากขณะที่กำลังจะเข้าประตูไปไม่รู้ทำไมเขาหันไปมองยังแม่ของเขาและรู้สึกว่าทำไมวันนี้แม่ของเขาดูมีความสุขมากกว่าปกติซึ่งปกติแม่ของเขาจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมายในแต่ละวัน ไปย้วยมองตามลูกชายของเธอไปเรื่อยๆจนเขาหายเข้าไปในครัวและก็พูดเบาๆกับตัวเองว่าเฉินเฉิน เจ้ามีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ เธอถอนหายใจเบาๆและก่อนที่ดวงตาของเธอจะแสดงซึ่งความรู้สึกมากไปกว่านี้ เธอรีบเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ภายในใจ และแล้วคืนนั้นก็ผ่านไปอย่างราบเรียบ เช้าวันรุ่งขึ้นหลงเฮ้าเฉินตื่นขึ้นแต่เช้าและไปทานอาหารเช้าที่ได้จัดเตรียมไว้โดยแม่ของเขาก่อนที่จะเดินทางไปยังวิหารโอดิน เขานอนหลับสนิทและในความฝันของเขาได้ปรากฏฉากหนึ่งซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อวานภาพของเด็กหญิงตัวน้อยที่พูดไม่ได้และให้แหวนกับเขามันชัดเจนขนาดว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็ยังรู้สึกได้อยู่ ดังนั้นเขาจึงรีบลุกตื่นอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใจร้อนที่อยากจะทำการทดสอบระดับพลังวิญญาณของเขาว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเขามาถึงเช้ามากเมื่อหลงเฮ้าเฉินก้าวเข้าไปในวิหารโอดินซึ่งยังไม่มีใครมาถึงไม่มีอะไรที่โชคดีแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าจะได้ไม่มีใครมาเห็นการทดสอบครั้งนี้ของหลงเฮ้าเฉินโดยเฉพาะบันซ่าที่เป็นอาจารย์ของเหล่าอัศวินที่อาศัยอยู่ที่ด้านหลังของวิหาร เขาก้าวเดินไปอย่างรวดเร็วยังจุดที่เมื่อวานได้ทำการทดสอบด้านหน้าของท่อนไม้และทำการชักดาบไม้ออกมาจากหลังของเขา ที่เขามาแต่เช้าในวันนี้ก็เพื่อที่จะได้ทำการทดสอบระดับพลังวิญญาณของเขาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคาดการได้ถูกต้อง ดาบไม้ค่อยๆถูกยกขึ้นหลงเฮ้าเฉินรวมรวบสมาธิเท้าของเขากำลังสะสมพลังเขาสูดลมหายใจลึกๆและจากมือของเขาดาบไม้ได้ฟาดลงไปด้วยความเร็วสูง ป๊าบเฟี้ยวปึง จบตอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับจะกลับมาทำคลิปเรื่อย ฮ่าฮ่า